คนที่เกิดราศีพฤษภค่ะในช่วง เดือนสิงหาคม 2568 นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบให้5ใบค่ะ ใบที่1ค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ9ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ2เหรียญค่ะ ใบที่4ค่ะ1ดาบค่ะใบที่5ค่ะ2ไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 นี้นะคะคุณจะมีเรื่องราวความรักเข้ามาเกี่ยวพันนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัวหรือว่าความรักของคู่รักนะคะ จะมีความวิตกกังวลมีความเครียดนะคะในช่วงเวลานี้นะคะบางคนอาจจะมีโรคไมเกรนขึ้นนะคะหรือว่าปวดสายตานะคะ ในช่วงเวลานี้ได้นะคะมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะความเครียดเกี่ยวกับคนที่เรารักนะคะเพราะอาจจะมีเรื่องให้วิตกกังวลนะคะในช่วงเวลานี้ การเงินของคุณนะคะการเงินก็ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายกับรายได้นี่ค่อนข้างจะมาพอๆกันนะคะทำให้มีการหมุนเงินนะคะในช่วงเวลานี้ หรือบางคนอาจจะมีการลงทุนใดๆเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะเลยทำให้มีการนำเงินมาหมุนในช่วงเวลานี้ค่ะ แต่ในอุปสรรคต่างๆที่คุณจะได้เจอในช่วงเวลานี้คุณก็สามารถที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ การงานของคุณก็ยังมีคนที่เป็น partner เป็นคู่หูนะคะช่วยเหลือผลักดันกันนะคะทำให้งานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะใครที่อยู่ในวัยเรียนก็จะมีคู่หูหรือเพื่อนที่เป็น buddy กันนะคะ ทำให้ผลงานในเรื่องของ งานที่อาจารย์สั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการ present งานใดๆนะคะก็จะประสบความสำเร็จค่ะขอแนะนำเคล็ดลับให้คนราศีพฤษภสักนิดหนึ่งนะคะ ให้ลองทำบุญในเรื่องของการบริจาคนะคะผู้พิการทางสายตานะคะหรือว่าบริจาคในเรื่องของการทำห้องน้ำนะคะสุขาในตามวัดนะคะ เพื่อที่จะได้ปัดเป่าหรือลดปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะก็ขอให้คนที่เกิดราศีพฤษภทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ